สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์วิเวกมันตลาหรือหมอบอนครับ เป็นทันตแพทย์ที่ทำงานทางด้านรากฟันเทียม วันนี้ผมมาเป็น speaker ที่งานประชุมวิชาการของบริษัท Straumann และบริษัท Neodent ครับ ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการรักษาแบบ All on โฟร์ ครับผม
ชื่อเตือนจิตนาครธรรมนะคะ มีตำแหน่งเป็น National Commercial Manager นะคะ ดูแลผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของรากเทียมของ Straumann Group นะคะ งานวันนี้นะคะเป็นงาน Neo Arts Day นะคะ ซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับคุณหมอในงานกลุ่มงานของ All On นะคะ ซึ่งเป็นการฝังรากเทียมแบบยึดติดแน่น เรามีการเชิญผู้บรรยายนะคะ อาจารย์ผู้บรรยายที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำงาน All On ทั้งหมดมาร่วมบรรยายแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะสำหรับคุณหมอวิเวกนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในนามของคุณหมอบอนนะคะ คุณหมอบอนนะคะก็เป็นอาจารย์ทันตแพทย์นะคะ ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญชำนาญในงานรากเทียมเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ทำการทำคนไข้มาอย่างยาวนานนะคะ เรียกว่าเป็นผู้ชำนาญงานตัวจริงเลยค่ะ
แต่ จะทำอย่างไรให้เคสของพวกเราที่อยู่ในวันนี้หลังจากนี้เนี่ยมันไม่อยู่ใน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นั้นในวันนี้ผมเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในมุมต่างๆมาให้คุณหมอดูครับ หมอบอนนะครับก็ได้มาร่วมงานประชุมวิชาการของบริษัท Straumann Thailand นะครับแล้วก็บริษัท Neodent นะฮะใน topic ของวันนี้นะก็คือเป็นเรื่องของการรักษาคนไข้แบบทั้งปากก็คือว่าใส่รากฟันเทียมทั้งปากใส่ฟันปลอมทั้งปากแล้วก็วันนี้ผมก็ได้ขึ้นบรรยายด้วยนะฮะในช่วงภาคบ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาคนไข้ในรูปแบบของ Neo Arch หรือว่า All on โฟร์ นะครับซึ่งเป็น topic ที่กำลังฮอตฮิตมากในประเทศเราในช่วงนี้นะครับก็วันนี้มีทันตแพทย์มาเข้าฟังอยู่น่าจะประมาณ สามร้อย กว่าท่านหรือ สี่ร้อย ท่าน ทุกคน full house หมดนะครับวันนี้ตั้งใจฟังกันตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็มีวิทยากรคณาจารย์อีกหลาย ๆ ท่านในวันนี้ก็มี topic ที่น่าสนใจ ผมก็ได้เก็บเอาความรู้ในวันนี้ที่ผมมานั่งฟังด้วย ผมมาบรรยายด้วยเนี่ยก็กลับไปใช้งานจริงในชีวิตประจำวันที่คลินิกต่อไปครับผม